ซ้ำนะวินาทีจากคลิปเดียวนั่นเลยลดเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราว่า ไม่รู้เป็นปล่อยอะไร ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตักใต้หย่อนล่างง่ายแล้วก็ขอบคุณปีหน้าปัจจนันหนูสุวรรณปัจจนันหนูสุวรรณนะคะ ขอบคุณที่ว่าเขาทำคลิป ก็ลงปฏิบัติตามจากที่เขา ฟังไปว่าเราแล้ว เมื่อเราไป ติดตามเขาดูคลิปเดี๋ยวนะ เชิญระบบบอกให้เชิญเพื่อนเดี๋ยวเชิญใครอีกอะ <laughs> หาเชิญก่อนเลย ทุกแพลตฟอร์มนะทุก มี stream มี reel มีโบนัส จะกระยับ อาจไม่ดีมากมากมากไม่แต่ก็ดีกว่าเมื่อโคน นะมีในกฎก็น้อยก็ไปอ่านกฎไล่โรบเลยบางครั้งเราก็ทำความเข้าใจได้แต่ว่า ดูจากการที่อยู่มานานจากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ไปดูในไล่สดเปื่อน บ้านของวลัยทิพย์เกลือสุกนะคะ วลัยทิพย์ไม่ได้แนะนำเปื่อนๆที่ สวัสดีนะทุกคนเราก็สามารถโพสต์เป็นภาพนิ่งได้นะทุกคนนะ โดยการที่ว่า ถ่ายเป็นภาพนิ่งอาจจะมีกาแฟกับขนม เรา ดวงตาจะว่างไม่มีการรับจม อ๋อหยุดที่ที่ไทยเรานะจะเป็นวันโปนะคะวันนี้วันนี้วันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคมนะคะทุกคน นะ อันนี้ จำไปรู้สึกดีขึ้นค่ะ นี่ ได้ความรู้จากเพื่อนนะจากสิบสามถึงสิบ ยี่สิบนาที <coughs> เช้านี้ก็เงียบหน่อยนะเช้าวันหยุด เช้าวันหยุดที่ที่ไทยเรานะจะเป็นวันโปนะคะวันนี้วันนี้วันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคมนะคะทุกคน ก็ไม่จือนะ <laughs> ก็ไม่นะว่าก็ระบบไม่เปิดแบบเลยนะเอ็นเว็บเดียวเพราะว่ากดตึง กดไล่รอบมาก ไอ้ก้าจะโดนสเปมกับคำสเปมจะดูดลบโดยอัตโนมัติแป๊บเดียวจับพลันในเดียวนั้นนะ <laughs> ก็ นั่นเลย นะ ลองตั้มกัน โอ้เบ็ดต่ำเบ็ดต่ำทำไงล่ะวันนี้ เจ้าเจ้ากินกาแฟแล้วไหม กินกาแฟปีนะ <laughs> โปรไฟล์ปกติ <laughs> ดีใจโปรไฟล์ปกติแล้วนะอ่าเบ็ดต่ำเหรอ แบตเตอรี่ต่ำแล้วพี่นะเออ นี่ นี่หลานคนว่ะ ขนมหลกโดด คนใต้เรา ดวงตาจะว่างไม่มีการรับจม อ๋อตก กัดเหยียบเสื้อผ้าค่ะเนาะ ก็มาเปิดโหมดมืออาชีพ ผ่านการสร้างรายได้แล้วทุก เออ คุยกับพ่อบ้านทุกคน ได้ไม่นานค่ะทุกคนสักสิบยี่สิบนาทีพอนะไม่นานจ้ะตักตายเนาะ ยืนยันตัวตนตักตายเอไอตักตายเฟซบุ๊ก เปิดกันละกันแล้ว ไม่ได้ไปนี่ที่ ไล่เปิดการมองเห็นยืนยันตัวตนที่ว่าเขาทำคลิป ก็ลงปฏิบัติตามจากที่เขา ฟังไปว่าเราแล้ว เมื่อเราไป ติดตามเขาดูคลิปไม่ได้เนี่ยโยเขาจะ นี่เลยเหมือนว่าเขาเขาบล็อกไว้เนี่ย ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ เพราะว่าจะเป็นที่ระบบนะคะนะก็ยินดีทุกคนนะคะไปเช็คไหมนะวันนี้นะถ้าใครป้านก็มาดูไลน์นี้ก็ไปไปเช็คไหมว่าตอนนี้ปกติแล้วค่ะเพราะว่าก้าวไปออกลบก้าวไปออกลบก็เอ็นเอ็นจากตรงนั้นเอ็นจากสตอรี่ เอ็นจากสตอรี่เพราะว่ากดไปตึง ใช่ท่านให้แนวทางที่ไม่ตกตรงนะเป็นเหมือนตกตรงแต่ว่า บางที่ประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเนาะแต่ละ user แต่ละคนไม่ข้อความ ก็ติดเรื่องไปกับติดเรื่องนะก็แต่ก็ได้เข้าไปดูติดกลงสนับสนุนแล้วก็ได้ลบไปแล้วกันเนาะ ตกใจกันไปเออ คุยกับพ่อบ้านทุกคน แล้วแต่สไตล์ใครตามถนัด ตามถนัด อ๋อสวัสดีค่ะ ไปในไล่ปีหน้าก้าวไม่ได้ กดเด้งออกลบเก็ดกดแล้วเด้งออกลบนะ ไม่รู้ว่าใจ แล้วก็เลื่อนปิดไว้แล้วก็ไปดูฟิตลัง ไปดูฟิตลังมันจะมีเปื่อนไหมไหม นะ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรมากเนี่ยคุย มายืนยันตัวตนเนี่ยเดี๋ยวไอ้ระบบก็เปิด เจ้าใช้ติด คลิป คลิปยาวไอ้ไปสามเดือน <laughs> เลยไม่จะไม่ก้าวเว้นกระย้ายเลย แต่ก็พอว่าไปดูก็ ลบคลิป <laughs> มีการลบลบคลิปยาวไปคลิปหนึ่งแล้วก็ยาวนะ จริงก็มีเวลาจำได้วันแล้วเนี่ย นิดๆไม่เยอะ บางทีก็มีปะปนเป็นโพสต์มั่งเป็นคลิปมั่งนะสั้นมั่งยาวมั่งเราก็ไลน์ดูไปนะคนสิบคน แล้วก็กลับมา ก้าวไปออกลบก้าวไปออกลบก้าวไม่ได้ของปีหน้าเรียกว่าเอ็นแล้วซึ่งก้าวไปตีว่าจบเวนกระย้ายไปอ่ะเดี๋ยวนะ เชิญระบบบอกให้เชิญเพื่อนเดี๋ยวเชิญไกลอีกอ่ะ <laughs> หาเชิญก่อนเลย อ่ะ สามคุณห้าคุณ แล้วก็โพสต์ข้อความโพสต์ภาพนิ่งของตัวเองลงไป แล้วก็คอมเมนต์เควเราก็สามารถโพสต์เป็นภาพนิ่งได้นะทุกคนนะ โดยการที่ว่า ถ่ายเป็นภาพนิ่งอาจจะมีกาแฟกับขนมจ้าเมื่อกี้ก็ได้ไป ร้านการ้านกาในหมู่บ้านมาแล้วนะ จงกาแฟตั้งไว้ปลอมอย่างโรนไม่อยากเป่า <laughs> ไม่อยาก ใส่น้ำใส่ไรฟองตั้ง รู้สึกการกระตุ้นดีขึ้นกะนั่นเอง ก็ กี่นาทีละ ก้าวไปวันนี้ ไป ซื้อ ขนมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ปีหน้าเขาทำแบบไม่หรอไม่จะไม่ได้เลยแบบนั้นนะอยู่นะ แต่ว่าเจาะจงกันนะ นั่นเนี่ย ทำไปรู้สึกดีขึ้นค่ะ นี่ ได้ความรู้จากเพื่อนนะจาก น้องแมมเอาที่ชาร์จแบตไหมแม่หน่อยที ของปีหน้าหรือมั้งเพื่อนเรากลับไป ไปฟีดลังก็ดีนะทุกคนนะนี่ลองตั้มมาจากการแนะนำของเพื่อนนะ หลังจากฟีดหน้าของเรานะเราตื่นมาดูฟีดหน้า คลิปไปดูการแจ้งเตือนดูหมด ว่ามีคลิปอะไรปิดไหมนะทำไมถึงโปรไฟล์แนะนำไม่ได้นะ อันนี้การเข้าตึงลดลดลดพี่เนาะพี่หน้าวะ เนี่ยพอเริ่มไล่นะพอเริ่มไล่การเข้าตึงมันดีขึ้นโพดไปไม่รู้ตายแต่ไหนแต่ตายที่ปัตตาลุงตรงนี้ที่บ้าน โลนุ่นอ่างตองตำบลอ่างตองศรีนครินทร์นะ แต่ว่าอย่างอย่างโพดปกติ ก้าวไปอีก้าวไปพี่หน้าก้าวเนาะ จริงก็มีเวลาทำได้วันละเนี่ย นิดนิด ไม่เยอะ ที่ว่าเขาทำคลิป ก็ลงปฏิบัติตามจากที่เขา ฟังไปว่าเราแล้ว เมื่อเราไป ติดตามเขาดูคลิปบุ๊ก ทั่วโลก ทุกๆคนทุกๆท่าน นะคะทั้งในไทยเราแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะสวัสดีโพสไปส่องโพสค่ะ แล้วก็มีการ ไป โพส ปรับนิ่ง ข้อความโพสบอกว่าก้าวไปออกลบก้าวไปออกลบบอกเอ็นเอ็นจากตรงนั้นเอ็นจากสตอรี่ เอ็นจากสตอรี่แปลว่ากดไปตึง ใจฮั่นขนมจีนเจ้าเจ้าน้ำแกงร้อนร้อนหอม เตะจมูกอร่อยมากทุกคนน่ากินมีปักเนาะมากนะ ดังบ้านเราอันนี้การเกาตึงลดลดลดปีเนาะปีหน้าวะ เนี่ยพอเริ่มไล่นะพอเริ่มไล่การเกาตึงมันดีขึ้นโปดเปือนไม่ไม่ในตรงนั้นที่ว่าเขา ปึงโพด ไม่ไม่ลงไปปึงโพดเด็กๆโพดไม่ไม่ลงไปเลยต้องสามประโยคนะสามประโยคแล้วก็ ปิดไว้แล้วก็ไปกลับไปดู คลิปของ แต่ว่าอย่างอย่างโพดปกติ ก้าวไปอีก้าวไปปีหน้ากันดูลองตามกันดูทุกอย่างอยู่ที่การเรียนรู้ตัววลติบเองจะไม่ได้รู้ได้ มานะจากการที่ว่า คือก้าวไปหากรีดยาง ปลูกปักโน่นนี่นั่นบางแล้วก็อาชีพเสริม หลังจากตอนที่กรีดยางไม่ได้ตอนนี้นะคนนั้น <laughs> ไม่หลบไม่หลบไม่หลบวิดีโอที่ไม่หลบคลิปที่ เดี๋ยวคลิปที่หลบค่อยลงไม่แล้ว <laughs> คลิปยาวคุยเรื่องกินดีกว่านะทุกคนนะ